มาอยู่จั่งซี้เราบ่ได้ใช้เงินอิหยัง
โอ
ก็เก็บกินอยากกินหยังปลาก็มีกบก็มี
้ โอ้
บักหอยก็มีจะกินหยังคนเราก็กินอยู่ส่ำนี้
น้อ
ครับ
ดีหลาย รายได้น้อยก็ยังแม่นบ่น้องต้อย
ยังเก็บเบิดคือเก่า
เก็บเบิด
บ่ได้ซื้ออิหยัง
มีเงินเก็บบ่อยู่กรุงเทพบ่เอาถามตรงๆแหน่
มันก็มีอยู่
จ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งสุดยอดเกษตรผสมผสานจ้ะ เลี้ยงปลาเลี้ยงหอย เฮ็ดสวนเฮ็ดนาอยู่หม้องเดียวกันพี่น้องนี่พื้นที่ ยามแล้งแต่ว่าก็น้ำก็ยังหลายอยู่จ้ะ พิกัดก็อยู่บ้านแก้งพี่น้องตำบลแก้งอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลจ้ะ เป็น แปลงของน้องต้อยได้ไปหาเจ้าของสวนเพิ่นเจ้าของแปลงเพิ่นจ้ะ
บักพริกดกดกว่าหันบ่มาเลย
<laughs> แม่หวัดดีจ้า
จ้า
กำลังเก็บผลผลิตออกมาเนาะจ้า
เขือ
น้องต้อยหวัดดีจ้า
สวัสดีครับผมชื่อต้อยครับ
จ้า จ้า
ชื่อสำราญพ่อคำรักครับ
จ้า
อันนี้ก็ครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ
จ้า
เฮ็ดซุอย่างในไร่ในนานี่แหละครับก็มี
จ้า
เลี้ยงกบมีเลี้ยงบักหอยเลี้ยงปลานำ
นี่มองนี้เลี้ยงกบบ่
แม่นครับ
โอ้จักโตจ้ะเลี้ยงได้นี่
ก็เลี้ยงบ่ค่อยหลายก็เลี้ยง ตอนนี้มันบ่ค่อยเห็นมันซ่อนอยู่ในรูครับ
โอ
มันป้ล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติ
จ้า
ตอนนี้มันซ่อนอยู่ในรู ยามแลงมันออกมากินจั่งหลายออกมาทางนอกครับ
เป็น บ่ ใส่ผ้าเขียวห่อล้อมไว้เนาะ
แม่นครับ
กันออกนะพี่น้อง ให้อาหาร อยู่บ่หรือว่าเลี้ยงธรรมชาติ
ก็ให้อยู่ครับแต่ให้บ่หลายให้แค่เทื่อเดียวตอนแลง
โอ้ให้ตอนแลงเทื่อเดียว
ก็มีหอยมีหยังอยู่ทางในมันก็กินนำมันธรรมชาติมันปล่อยมันไป
จ้ะเป็นสายพันธุ์กบนาเฮาบ่
มันมีทั้งกบนาแล้วก็กบเลี้ยงนำครับผสมอยู่นำกันเลย
บ่
ครับ
โอ้ เฮ็ดมาจักปีแล้วจ้ะนี่
อันนี้ผมเพิ่ง มากลับมาจากชลบุรีครับตอนแรกเฮ็ดงานโรงงานอยู่ เพิ่งกลับมาเฮ็ดเริ่มก็ทยอยเฮ็ดมาเรื่อยๆล่ะแต่กลับมาอยู่ก็หว่างปีใหม่นี่ครับ
โอ
เพิ่งมาอ้ยู่แต่พวกม่วนบักม่วงบักหยังนี่ก็คอยปลูกไว้เรื่อยๆ
จ้ะ
อันนี้ก็เพิ่งกลับมาก็มาลงข้าวโพด
เออ
ปกติยายเราก็ลงนั่นล่ะแต่เราบ่ไหวแล้วเราเฒ่าแล้ว
โอ้
ก็เลยลงมาซอยอันนี้ บักข้าวโพดทางนี้ก็ข้าวโพดทางพุ่นก็บักแตง ทางข้างบักข้าวโพดก็มีบักถั่วกำลังขึ้น
จ้ะ ยายเพิ่นบ่ไหวแล้ว
รวมๆกัน ยายเพิ่นเฒ่าแล้วเฮ็ดหลายบ่ได้
จ้ะก็เลยพากันลงมาอยู่นำเนาะ
แม่นครับ
ลงมาตั้งหลักเฮ็ดเกษตร
แม่นครับ
จ้ะ
ก็เพิ่งลงมาอยู่ ฝึกมาได้นี่ล่ะวังมาจากชลบุรี
เออ
ม่วงอะไรหยังก็ปลูกถิ่มไว้ก่อนจั่งลงมาครับ
โอ้คือก่อนออกจากงานมานี่น้องมาเตรียมวางแผนไว้แนวนี้ก่อนแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
โอ้เวลาออกงานมาเฮาก็ ส่ำว่า
บักม่วงก็ใหญ่แล้วหยังก็
บ่แม่นมานับหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
คือเฮามาเตรียมโตไว้แล้วพี่น้องนี่ ผักติ้วก็มี
มีเบิด
เออมีเบิดบักม่วงพันธุ์หยังนี่จำได้บ่
อันนี้มันเป็นบักม่วงแก้วขมิ้นครับ
แก้วขมิ้นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ดกดีแฮง ต้นนี้จักปีละจ้ะนี่เป็นหน่วยดกๆนี่
จักปี 2-3 ปี 3 ปีบ่
โอ้ ข้าวโพดเป็นข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จ้ะนี่
เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวครับ
โอ้ข้าวโพดข้าวเหนียว
แม่นครับ
อืม
มื้อนี้ก็สิหักไปส่งเขาอยู่ดอกมื้อนี้
โอ้ ส่งปลูกหลายๆจั่งซี้เฮาส่งแม่ค้าบ่
ผมเอาไป บางทีก็เลาะขาย คันขายบ่ทันผมก็เอาไปลงตลาดครับ
โอ้จ้ะ
อันนี้
ปลูกไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นบ่จ้ะ
เป็นรุ่นครับ
นี่พี่น้อง ทางนั้นก็สิมีอีกรุ่นหนึ่งเนาะ
ทางนั้นก็เคียงแอวแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็หักม้วนนี้จบก็สิหักม้วนนี้ต่อ
ราคาดีบ่จ้ะบักข้าวโพดนี่
ข้าวโพดตอนนี้ก็ครับมันก็เรื่อยๆครับมันก็บ่ค่อยดีปานใดตอนนี้ราคาข้าวโพดมันลง แต่เราก็บ่ได้ปลูกหลายเราปลูกหลายๆอย่างรวมๆกัน
โอ้
เราปลูกอย่างเดียวเบิดเลยเวลาราคามันลงเราก็แย่
จ้ะ
เราก็ค่อยๆปลูกไป
นำคันคูนี่ก็ปลูกเป็นบักเขือเนาะ
ครับซุมต้นไม้มะยงชิดอิหยังก็ปลูกไว้อยู่กำลังขึ้นดอกม่วงก็ลง
ปลูกเพิ่มอีกเนาะบักม่วงก็ได้ตามคันนาเลยพี่น้อง
แม่นครับ อันนี้ก็มีเขียวเสวยบักม่วงแรดเพิ่มไปอีก
อืม
เขียวลงเพิ่มอยู่
จ้ะ นำแปลงนี่ก็บ่แม่นมีแต่ข้าวโพดมีบักถั่วไปพร้อมเนาะ
แม่นครับอันนี้ก็บักถั่วทางพู้นข้างก็บักถั่ว
สิเห็นเป็นตาข่ายนี่คือเอาบักถั่วไว้ปลูกไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่น
แม่นครับ
ได้ขายซุอย่างบ่จ้ะแนมเห็นนี่
มาขายซุอย่าง
โอ้
เฮ็ดมา
อันนี้ได้เลี้ยงปลาบ่น้องนี่ในนี่ปล่อยปลาบ่
อันนี้มีปลาครับมีแล้วให้หัวอาหารเดี๋ยวมันขึ้นมา
อืม
มีปลาทุกอย่างมีปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนอยู่ในนี่ล่ะ
จ้ะ
รวมๆกันอยู่
เออ นั่นบ่อก็ได้เติมน้ำลงบ่จ้ะนี่ น้ำคือยังหลาย
ก็มันสิมี น้ำปล่อยขึ้นมามีท่อที่ว่าน้ำไหลเนี่ยครับมันก็สิเติมมาเรื่อยๆถ้ามันเต็มเราก็ปิดไว้ครับถ้ามันแห้งเราก็เติมลงมา
เออ จ้ะ เลิกบ่น้ำ
มันดีแน่มันมี อันนี้ก็ท่วมหัวอยู่ครับ
ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าอีหลีเนาะ
โอ้เบิดทางพู้นก็ปลูกข่า
เออ จ้ะ
ก็สิลงเพิ่มอยู่ข่าลงให้สุดพู้น
ทางพู้นก็เป็นข่าเป็นบักพร้าวน้ำหอม ที่น้องสุดพู้นเลยบ่จ้ะเนี่ย
แม่น พู้นล่ะครับสุดพู้นล่ะครับ
แปลงนั่น โอ
สุดต้นยูคาทางพู้นสุดคันแทนาทางพู้นมา
้ จ้ะ นี่คือที่เห็นปลูกข้าวโพดนี่เป็นพื้นที่นาเนาะงานนา
แม่นครับเดี๋ยวขึ้นก็สิลง ปลูกข้าว
จ้ะ
ก็สิย้ายขึ้นมาปลูกสวนทางเทิงต่อทั้งมันสิมีสวนทางเทิงทางนี้
ไปเบิ่งทางนี้ต่อทางนี้ปลูกหยังแน่จ้ะนี่
อันนี้โอ้มีซุอย่างมีบักพริกบักเขือบักเขือส้มฟักทอง บักไสไล บักหุ่ง
แส ดงว่ามีรายได้ซุมื้ออยู่ตินี่แม่นบ่น้อง
มันก็ มีซุมื้อครับ
โอ
เก็บขายนี่ก็บักไสไลนี่มื้อนี้ก็เก็บเขาไปส่งเขามื้อนี้
้ นี่ บ่ บักสะไล พันธุ์พื้นบ้านเฮาบ่นี่
แม่นครับมะระขี้นกนี่ล่ะ
มะระขี้นกหน่อยเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ดกดีอยู่จ้ะ ได้ขายซุอย่างเนาะบ้านเฮาเนาะ
ขายซุอย่างครับ
บักพริกกระดกดีแห้งบักพริกบ้าน
อันนี้เริ่มซาลงแล้วเริ่มสิเอาหุ่นใหม่เพราะบ่ได้ฉีดยาฆ่ามีแต่
บ่
เอาหุ่นเอาอย่างเดียว
โอ้ลกเอา
แม่นครับนี่เพื่อนนี่ ยายก็เพิ่งลกนี่
ยายเพิ่นเก็บบักเขือออกไปบางหันคู่หนึ่งเนาะ
พู้นบักเขืออยู่ทางพู้นครับ
โอ้นี่
อันนี้ก็มีบักแตงทางข้างก็มี ทางพู้นก็มีบักแตง
ส่งให้แม่ค้าบ่จ้าหรือไปขายเองนี่บักพริกปลูกหลายๆนี่
บักพริกบางทีแม่ค้าเขาก็มาสั่งครับ สั่งไปตลาดเขามาสั่งเอาเทื่อละ5 โล 10 โลก็ว่าไป
โอ้โลจักบาทละน้องนี่
ตอนนี้พริกมันลงครับเหลือโล50 บาทส่งเขานะ
ส่งเขา50 บาท
แม่นครับแต่ช่วง บาง ปีใหม่บางไอ้มกราที่ผ่านมานี่พริกแพง เก็บนำก็บ่ทัน บักพริกเฒ่าบ่ทันจ้อย
ได้ถึงโลละ100บ่ช่วงปีใหม่
ได้ครับได้โลละ100
ปาดนี่คือหาแนมเห็นนี่เก็บตั้งแต่ปีใหม่บ่น้องต้อยนี่
โอ้เก็บมาก็ก่อนปีใหม่พู้นนะครับ
โอ้พริกอันนี้มันเก็บได้โดนบ่น้องต้อย
แม่นครับ พริกนี่มันคันเราบำรุงมันไปเรื่อยๆมันก็เก็บได้เรื่อยๆครับมันบ่คือพริกแด้งพริกชี้ฟ้ามันฮอดเวลาฮอดอันนี้มันก็
โอ
ตายมันก็บ่ค่อยออกอันนี้ก็ มันเป็นรุ่นออกมาปึ๊บเก็บใส่ปุ๋ยใส่หยังเอาหุ่นมันมันก็ออกเรื่อยๆแตกเรื่อยๆครับ
ได้แนวคิดมาแต่ไสน้องต้อยได้ไปเบิ่งงานอยู่ไสบ่คือได้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแนวนี้จ้ะ
บ่ได้ไปเบิ่งทางใดมาดอกแต่กี้อยู่บ้านบ้านผมอยู่สุรินทร์
บ่
บ้านผมก็เฮ็ดเกษตรจั่งซี้ล่ะ
โอ้ อู้ทางพี่ก็มีหลายอย่าง
อันนี้บักเขือ
บักเขือเทศ
ข่าบักไสไลบักถั่ว
จ้ะ
ฟักทอง มีเบิดบักแข้ง หอมบัวหอมหยังมีเบิดแหล้วมีพอได้กิน ได้ขายผักคะน้าก็เพิ่งตัดออกไปเบิด
มีพอได้กิน ได้กินได้ขายพร้อมเนาะ กินก็อยู่นี่ขายก็อยู่นี่ รายได้ต่อมื้อเฉลี่ยให้พี่น้องเราฟังได้บ่เห็นของหลายๆเต็มสวนแนวนี่น้องต้อย
ก็แล้วแต่มื้อ
ถึงมื้อละ400-500บ่จ้ะ
มันก็ประมาณนั้นล่ะครับ
ประมาณนั้นเนาะ
บางมื้อได้หลายแหน่ บางมื้อก็ได้น้อย มันก็อยู่ประมาณเฉลี่ยประมาณนั้นครับ
จ้ะเฉลี่ยประมาณ
มื้อใดเป็นตลาดใหญ่เขาก็มารับหลาย มันก็สิได้หลายแหน่
โอ้จ้ะ ก็แล้วแต่เรามีของนำเนาะ
แม่นครับ
ของเราผลผลิตเราออกจั่งซี้นะ
ว่าสิลงข่าเหลืองขายหัวมันบัดนี้
บ่
ว่าสิลงขายลงอยู่
น้องมีแหล่งเพิ่นขายต้นพันธุ์มันบ่ รู้จักบ่
ขายต้นพันธุ์ก็เข้าไปในเพจหาเอาใน Facebook ครับ อยากได้หยังก็ค้นหาเอา
โอ้แนวนั้นบ่
มันแม่นครับ <laughs>
<laughs> มีพี่น้องเฮาว่าอยากได้พันธุ์ข่าหลายหลายแต่ว่าแม่ต้อยบ่ฮู้ว่าสิไปหาไสให้นะจ๊ะ ค้นหาเอาในเพจเนาะเพิ่นส่งฮอดบ้านแม่นบ่น้องต้อย
แม่นครับ เขาส่งฮอดบ้านครับ
เออ
นี่บักเขือ บักถั่วหั้นล่ะ ข่าก็สุดพู้นให้เป็นข่า
บักเขือโลจักบาทเดี๋ยวนี้
ส่วนมากก็ขาย พอขายไปเอาไปขายตลาดครับ บักเขือมันบ่หลาย
โอ
ขาย้ถุงละ20ถุงละ20
โอ้ถุงละ20บ่เดี๋ยวนี้จ้ะ
แม่นครับ ใส่ไปขายตลาดเช้า 7 โมงก็กลับมาส่งนักเรียน
เออ มีความสุขบ่น้องต้อยได้มาอยู่บ้านแนวนี้แต่
โอ้ มีอยู่ดีมีแรงแหล้ว
บ่
<laughs> บ่ได้ใช้กินยงกินยา โอ้ย เฮ็ดงานอยู่เดี๋ยวก็จักหน่อยก็เป็นไข้จักหน่อยก็ป่วย โอ้ย
โอ้ยแม่นบ่น้องต้อย เออ
อยู่นี่กับคงกับข้าวเราก็มีเบิดบ่ต้องซื้อจักอย่าง
จ้ะ โอ้ กินของเราปลูกเองพร้อม
กินของเราปลูกเอง
ปลอดภัยเนาะ
ครับ
ได้อยู่กับลูกพร้อม
อยู่กับลูกพร้อม
เอ
อยู่พู้นไปเฮ็ดงานกลับมาเยี่ยมบ้านแต่ละเทื่อสิไปก็โอ้ย
อ
คิดฮอดนำลูก
เออ
ลูกก็ไห้นำ
ลูกก็ให้นำ ได้มาอยู่นำแม่ก็ได้ดูแลคนเฒ่านำเนาะ
ครับ
ได้ดูแลเลานำเลา
อันนี้ก็บักเสไลนี่ก็ข่า กล้วยน้ำว้า ทางพู้นก็กล้วยหอม
โอ้นี่พี่น้องข่าเพิ่นงามแฮงจ้ะ ข่าแดงเนาะเขาเอิ้นตัวนี้เนาะ
ครับ
ขายหน่อ
เป็นข่าแดง ขายหน่อ
เฮาใช้น้ำหยังหดสวนหลายๆนี่น้องต้อย
ก็นี่แหละครับ น้ำในบ่อปลานี่แหละเอาน้ำขี้ปลานี่แหละรดจั่งงาม
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศ
แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาใส่ปลา ปลามันก็ได้น้ำใหม่ มันก็ ใหญ่ดีบ่ตายบ่อิหยัง น้ำก็บ่เน่า
จ้า
เราก็เปลี่ยนน้ำไปเรื่อย เพราะว่าน้ำเราก็ถ่ายลงมา อันนี้เราก็เอาไปรดสวนต่อ
จ้า
คันสิเลี้ยงปลาเอาแต่น้ำนั้นเลี้ยงปลาไว้เลย
ไป
น้ำมันก็สิเน่า
โอ
เราก็ต้องเปลี่ยนมัน
้
เราก็เอาสูบน้ำออก
จ้า
เอาอันใหม่เข้า วนไปเรื่อยเรื่อยครับ
ได้ประโยชน์พร้อมเนาะได้ปุ๋ยมาใส่ผักใส่สวนเราพร้อม
ครับ ก็ใส่ปุ๋ยใส่ผักสวน สวนก็งาม
รายได้น้อยกว่าอยู่กรุงเทพบ่น้องต้อยนี่
มันก็แล้วแต่มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> เพราะอยู่โรงงานก็เงินเดือนก็หลายอยู่ดอก
อืม เออ เงินเดือนหลายปานใดเอาถามแหน่สองผัวเมียร่วมกัน
ฮ้วยสองผัวเมียเดือนหนึ่งก็แม่น50,000บ่สองคน
50,000
ครับ
ถิ่มเงินเดือน50,000มาเฮ็ดเกษตรเนาะ
ครับสองคนก็50,000พู้นแหล้ว
จ้า
เฮ็ดงาน2 เดือนแสนพู้นน่ะ
2 เดือนแสน2 เดือนเห็นเงินแสน
แต่ก็บ่เห็นดอกเงินอยู่มันค่าใช้จ่ายมันหลายค่าครองชีพมันสูงนำเราได้มาเราก็ต้องไปซื้อกินค่าเช่าค่าข้าวอิหยัง
จ้า
มันก็ต้องซื้อกินมันก็เบิดได้หลายเราก็เบิดครับมาอยู่จั่งซี้เราบ่ได้ใช้เงินอิหยัง
เบิดคือเก่า โอ
มันก็เก็บกินอยากกินหยังปลาก็มีกบก็มี
้ โอ้
บักหอยก็มีจะกินหยังคนเราก็กินอยู่ส่ำนี้
น้อ
ครับ
ดีหลายรายได้น้อยก็ยังแม่นบ่น้องต้อย
ยังเก็บเบิดคือเก่า
เก็บเบิด
บ่ได้ซื้ออิหยัง
มีเงินเก็บบ่อยู่กรุงเทพบ่เอาถามตรงๆแหน่
มันก็มีอยู่
<laughs>
<laughs> หญ้าก็สิทางข้างก็สิรกแหน่แต่ทางในก็
เออ
เอาออกเพราะว่า
จ้ะ
บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ
อื
คันฉีดไปมันก็อันตรายเรา
ม จ้ะ
พอได้ว่างๆเอาเครื่องตัดหญ้ามาลงตัดมันก็แปลนคือเก่า
เออ
วางแผนไว้เราลงมาเราอยากกินอิหยัง
อืม จ้ะ
ถามก่อนเราอยากกินหยังเราก็ปลูกเลยปลูกถิ้มไว้ถิ้มไว้
เออ จ้ะออกจากงานมาก็สิได้มาเก็บผลผลิตเฮากินเฮาขายเนาะวางแผนไว้
แม่น มากับบักม่วงได้ขายปีแรกจ้อยปีนี้ก็ออกหน่วยแล้ว
เออ จ้ะอู้ต้นนี่สิเก็บทันบ่ล่ะบักพริกนี่น้องต้อยคือดกคือหลายคักแท้ <laughs> โอ้ยสอนสอนแฮง
บางทีก็เก็บประทานก็เก็บไปเฮ็ดบักพริกแห้งคั่วตำไปกิน
เออเออ
พริกแห้งเราก็บักพริกมันสุกหลายเราก็เก็บ
อืม
ไปตากแห้งเฮ็ดบักพริกแห้ง
จ้ะโอ้เข้าท่าพี่น้อง
บักหุ่งก็มีหน้าบ้านก็พอมันสุกเราก็เก็บกิน
อืม จ้ะ
กินบ่เบิดเราก็ให้ไก่
โอ้
แต่กำลังสิเฮ็ดคอกไก่ใหม่อยู่ทางหลังบ้าน
เลี้ยงไก่พร้อมได้เลี้ยงงัวนำบ่น้องต้อย
ครับ ยังครับยังบ่ได้เลี้ยงงัว
ยังงัวบ่ทันได้เลี้ยงเนาะ
ก็เลี้ยงไก่
นี่เด้อพี่น้องโอ้ยให้อาหารเพิ่นนำบ่ปลานี่
ให้ครับให้แต่ตอนแลงตอนเดียวให้พร้อมกันกับก้บนั่น
โอ สุดท้ายก็อยากให้น้องต้อยฝากถึงพี่น้องเฮาแหน่ผู้อยากอวยมาอยู่บ้าน มีพื้นที่คือน้องต้อยนี่ ควรสิวางแผนจั่งใดแหน่จ้ะ
เราก็ต้อง
ก่อนสิมาอยู่บ้าน
วางแผนก่อนว่าเรามานี่เราสิเฮ็ดอิหยังเรามักอีหลีบ่ถ้าเกิดเราบ่มักอีหลีเรามาอยู่เราก็บ่มีความสุข
อืม จ้ะ
อันดับแรกเราต้อง เบิ่งก่อนว่าเรามักอีหลีบ่ คันเรามักอีหลีเราก็ค่อยๆทยอยลงกลับมา
อืม
เทศกาลเราก็มาลงไม้ยืนต้นไว้ บักพร้าวบักหยังเราก็ลงไว้เลย
โอ
พอกลับมาเราก็ได้กิน
้ จ้า
แต่อันดับแรกเราต้องมีใจรักก่อน
จ้า
คันเราบ่มักอีหลีมันก็อยู่บ่ได้ดอกครับ
อืม
บางคนมาเขาก็มาฮอด เอ้ย แบบเห่อตามหมู่มา
อืม
อยากมาอยู่เขียวๆ
เออ
แต่ว่าพ้อแดดหยังก็อยู่บ่ได้ก็กลับไปคือเก่าบ่มีความสุขก็โง่ไปเฮ็ดงานคือเก่า
โอ
ก็ต้องใจรักก่อนครับ
้ จ้ะ เอา ต้องมีใจฮักเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ จั่งสิประสบความสำเร็จ น้องเพิ่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะนี่ ของกินของอยากเต็มพื้นที่
เต็มพื้นที่
มีรายได้แล้วเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้อง ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งจ้ะ สำหรับผู้ที่อยากอวยมาอยู่บ้านเฮามีพื้นที่ก็อยากให้ทยอยปลูก
แม่นแล้วมาลงปึ๊บบัดนี้มันกลัวมันสิใหญ่เราก็ท้อแหละโอ้ย
ไว้ทุกอย่าง จ้ะ
ยามใดมันสิใหญ่ยามใดมันสิได้
เออ
เราก็ค่อยลงไว้ก่อน
จ้ะ แบบนี้ดีเนาะ
ครับ
จ้ะ กะคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องต้อยหลายๆจ้ะที่อนุญาตให้เยี่ยมชมแปลงเนาะ
ครับ
ถิ่มเงินเดือนสองคนผัวเมีย50,000พี่น้องมาอยู่บ้านนำลูกนำเต้า
ครับผม <laughs>
เงินถึงว่าได้น้อยแต่ก็ยังพอมีเหลือกว่าอยู่กรุงเทพฯ
ครับ แม่น
ขอบคุณหลายๆจ้ะน้องต้อยคลิปนี้จ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า